สวัสดีครับผม เพชรคนเดิมสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางของพ่ออ้วนกันต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ มาพบมาพอ มาจากทางใดเนาะนี่เนาะ
เอาจุดที่แล้ว
นะ
จุดที่แล้ว
มาพอกันพอดี <laughs> ไปจังใดมาจังใดเนาะบาดนี้เนาะ
วิ่งบนมาบนอยู่นี่ครับท่านผู้ชม
มาบน
เอากำลังมาก
เอ้าหวัดดีป้าทอหวัดดีแม่หมูอุดอุด
ค่ะ
เอ้ยโอ้หลายมื้อนี่
โอ้
ทีมงานพอเพชรเพิ่นก็กำลังมาครับพอดีมา
เออ
โอ
มาพบมาพอ้
พอกันพอดี
พ่อเพชร
อ่าหวัดดีครับหวัดดีครับผม
โอ้
เอา
เออจะอย่างเนาะบัดนี้
กับ มีครับผมชุดสามตัวของอ้วนใช่ไหมบ
เนาะ เออ
บอเขา <laughs> ศูนย์เก่าเนี่ย
เออบ่เข้า
พออ้วนว่าบอเขาบ่ได้ตัดให้
เอาเอาเอาคือบ่เข้า
บ่เข้าตัวมันหัดสามตัว
เพิ่นบ่ได้ตัดให้ได้เพิ่นว่าแต่ว่าบ่เท่ากับว่า
อืม
ถ้าตัดกับเขาแล้วชุดสามตัวที่เพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะ
เออ เขาตัดกับตัดกับเขา
อืม
อ่านี่ครับผม
อืมนี่ก็บ่แม่นเนาะ
ห้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าตอนเลขวิ่งเพิ่นแม่นเนาะพอ
อัน
เออเออเลขที่แม่นอยู่
เวทเนาะ อ่าเลขวิ่งบน
ห่วย เอฟ ซี ถามหลาย
จับหลายที
ขาดบ่ได้เด้อพ่ออ้วนไปตามให้แน่ว่าซั่น
จับ โอ้ยเป็นจังซั่นบ่
เออเอาก็เป็นจังซี่ล่ะพ่อ
ใครแน่ตะบดให้แต่ไอ้
อืม
งวดเมื่อกี้พอเพิ่นว่าบ่ต้องรอเลขออกคำนวณไว้แล้ว
นั่นเด้
ห่วย
คำนวณต่องวดเลย
คือว่าซั่น
<laughs>
บ่ได้เขียนยากแล้วเราเอามาให้เบิ่งโลดนี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเออ อ๋อมันได้สูตรไว้แล้ว
เริ่ม
ใส่ละคำพี่
เออ
อาเซนละคัมภีร์
แสดงตัวโลด
แสดง
โอ้
เออเซียนของจริงนะครับเนาะพอเพิ่นเว้า
เขียนที่ เอา เขียนไว้ให้เออเขียนไว้ให้แตงด
สนุกสนานพี่น้อง อืม
งวดก้อนพูดแมันบ่พ่อ
พุ่นละ
ว่า
เขียนให้
อ
โอ
แต่
๋อ
้
เขียนให้แต่วันที่หนึ่งพุ่นละ
นี่ อ่า
วันที่วันที่สิบหก
เรียก เรียกแล้วก็เขียนเลยได้เลย
อืม
อืม
เขียนให้ไว้ต่อสองหมด
เออ
รอทางนั้นน่ะ
เลยติพ่อ
เออเขียนให้แต่วันที่สิบหก
โอ้ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ท่านใดนะครับเนาะหาเลขวิ่งบนแม่นๆ
สิบหก พ่อย่อเขียนไว้ให้
อืม นี่ครับ
เนี่ยมันสิบหกมีย่อว่าเขียนไว้ให้แล้ว
ค่ะ
ครับพ่อ
อืมเนี่ย มีคนเนี่ยมันที่เขาอีกวัน
วิ่งหกกับหนึ่งบ่พ่อ
ปังๆ เอออีกหกกับหนึ่ง
เนาะครับผมเน้นบนด้วยพี่น้องแต่ว่าพ่ออ้วนให้กันล่างเป็นชุดบนกันล่าง
เล่น เออเน้นบน เน้นบนเออเออสามตัวว่าท่านได้ดอกเย็น
อืม
เดี๋ยวเฝ้า
นี่แล้วพอเด้อสามตัวเอาคือจังสีเด้อ
เฝ้า เออมันอืม
นี่ครับผม เลขออกดอกไม้ไหมพี่น้องเป็นสามเจ็ดสาม
นี่แม่เนาะโอ้ยมัน
โอ้เป็น
อิหยัง
บ่แม่นเลย
สองเจ็ดสอง
เลขดอกไม้
อิหยัง
เลขดอกเลขคนเห็นอยู่ดอกไม้
เรียกดอกไม้ว่ามันบ่
เออ
อ่า
สามเจ็ดสาม
แม่นเลย
ว้า
เออ
อ่ามันเปลสาม
คือบอกสามแม่
โอ้
อ
โอ้ยมันมันืมัวหมาเด้อว่าซั่นปากเนาะซั่น
ม อ่า
ผู้เขาเจ้าเบิ่งให้เขาเจ้าก็ว่าสองนี่เดี๋ยวมันจะให้สองที่ซัดแต่มันว่า
ครับ อืม
สิบอกหน้าสิบอกสองเจ็ดสองนี่ที่
อืม
จักสิจังได๋ล่ะเนาะ
อืม
จักสิไปรีอยู่ไสแม่นบ่พ่อ
จังดี
โอ้ยตัวนี้ครับ
ใครดอกงานศูนย์เก้าอยู่
นะครับเนาะ
โอ้มันศูนย์เก่าอยู่
งานศูนย์เก้าได้
ศูนย์เก่าอยู่
แสนแตกยนบ่
แสน <laughs> มิแต่แสนแตกแล้วพ่อแสนแตก
โอ้ ย เออ
อืม
โอ้ยดีเนาะ
แสนแตกพี่น้อง
ดีกันละ
เอานี่เบิ่งงวดเก่าไปนํพี่น้องงวดใหม่เดี๋ยวจะจะเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม เออไม่เอาเขียนเลยบัดไม่มือแล้ว
อ่า
เขียนให้ย่ำเลย
อันนี้พอเห็น อันนี้พอเห็นออกพอมันล่าง
ฮะ
มันตัวหน่อย
มันล่าง ที่ได้ดูอันมันมันล่างมันมันสีมันบ่แจ้ง
โรสีบ่เนาะเออหาสีมาอยู่
ครับ สีบ่แจ้ง
ต้องสีน้ำเงินพ่อ
ไหม ครับ
อืมอันนี้มันสี
สีเขียว
มันเขียวอ่อนเนาะ
ครับ มันจะ
เน้น
ค่ะ
มันจะได้ไปหาหมอถ้ำครับ
สีเขียวแก
ครับ มันบ่แจ้งบ่มืด
ปากกาปากกาสีแดงก็ไม่ได้
สิไปหาหมอถ้ำ
อืม อืม
สีน้ำเงินมันหมดเลยมัน
แล้วเน้นตัวใดพ่อบัดนี้
หมดหมด นะ
เน้นมีตัวเน้นบ่ค่ะ
ไม่สิบ่เอาหกดอกบอลเห็นรอบนี้
ครับ
มันสิมาลักสิบเรื่องนึง
หนึ่งกับหกเน้นหกที่พ่อ
เมื่อเน้นหก
ครับ
ล็อกหนึ่งไว้เออล็อกหนึ่งไว้วิ่งวิ่งหกล็อกหนึ่ง
เจ็ดคือมาหลักสิบงวดที่แล้วธรรมดาของพ่อจะมาหลักร้อยกับหลักหน่วยเด้
จังหวะ เออมาลักหน่วย
อืม
หน่วยเพิ่นแล้วธรรมดา
ครับ
หามันต้องมาลักร้อยครับมันบ่มา
อ่า
โอ้ย
เออ
บ่คือบ่เข้าเนาะบาทว่าซั่นบักหา
อ่า ครับผม
เขาแต่บ่เก็ตเพิ่นมาลักสิบ
อืม เออท่านผู้ชม
อืมแล้ว
มักแต่ชุดนี้แล้วนะครับ
เนาะ
เห็นของพ่ออ้วนเลยก็เลยมักชุดนี้
นี่แหละนี่นี่ซุ่มอืม
มันตรงของกับของมักน้ำแน่
สามตัว
อืมสามตัว
สามคู่
โอ
แต่ว่าให้พ่อ้นั่นจักได้คู่ใดคู่นี่สามตัว ให้พ่อเพชรให้พ่อเพชร
บ่ได้จับ
นี่ว่าไง
บ่ได้จับเจ็ดสองให้นะพ่อเนาะ
เออแม่นอยู่
อืม
จะจับเจ็ดสองนี่ระเบิดระเบ้อแท้ละพ่อ
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวจะสอง
บ่มีทีบอยู่
อ่า
พี่น้องหลายเลย
แล้วพ่อ
อืม
นะ
ค่ะ
พี่น้องหลายจอดจอดพูดถึงเลข
พี่น้องยังคือหลายเหรอ
พี่น้องหลายพ่ออ้วน
เออหลาย
อืมเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวยังไงท่านผู้ชม
เอาเขียนมัน
พี่น้องเว้ย
เอาเขียนนะพ่อเนาะ
เอาเขียนตัว
อึ๊บ อ่ะเอา
เออ
เอฟ ซี เพิ่นอาจจะ มักตัวยังไงพี่น้อง เอฟซี
เมื่อตัวนี้
ไม่ได้ไอ้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่
สว
อืม
นะครับเนาะ
ค่ะ เอาดูตัวเลขไปนำกัน ตัวใหญ่ๆ
พ่ออ้วนนะครับเนาะ
พ่ออ้วนเพิ่นเขียนให้ตัวน้อย
หนึ่ง เงาสิบหกเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อ้วนหลายไปบ่ได้
อืม
ครับผม
พ่ออ้วนบ่จ่อย
วิ่ง
เออวิ่ง
วิ่งหนึ่งกับหก
บ่มีบ่มี
เมื่อเอาอะ
นะครับเนาะ
อืม
กับผม
นี่เนี่ย
อืม
หลักหลักหนึ่งมี
เมื่อสายไฟ
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง
หาหนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเออมันคือออกคือออก
ออกงวดนี่แหละเจ็ดหนึ่งผมมัก
เออเจ้ากินเขาแล้ว
ดีเลยที่
พ่อขาดตัวหนึ่งเด้อขาด
เขาแรงแล้วเจ้า
ขาดยัง
ขาดเก้าหนึ่ง
เนาะ
กึ่งกุ้งเก้า
เก้าหนึ่ง
ย่ำ
หลักหก
ขาดลักเก้าแล้วอยู่รอบนี้ไม่ได้
ศูนย์หก
กดก้อนยังมันมีเก้าอยู่
ห้าหก เจ็ดหก
อืม เอาไว้เอาไว้ดู
เอาเขี้ยม
เซียนเลขบน
เอาเขี้ยมมาพร้อมนะ เพราะยังอ้วนบ่คือ
เป็นหยังพ่อ กันมาถือจะคีมแล้วเห็ดหยัง
เอาเขี้ยมมาบิดลงเนาะ
ครับพ่อ เอาคีมมาบิดเล่นบ่
เอาไว้ยังซ้ำแต่ถือดินะ
พ่อ แล้วพ่อเด่นตัวใดค่ะงวดนี้
เน้นบ่
ค่ะ
เน้นให้ หน่วย มาอีกวันละศูนย์ เอาศูนย์หก
โอ
โอ้้
มาได้คือเก่าพ่อลามไว้ล่ะ
เออ เนาะเนี่ย
ถ้าถ้าวิ่งนี่เด่นหกติพ่อ
เออเน้นหกตัวได้
ศูนย์นี่
เป็นชุดบนล่างไม่พี่น้องเด้อบนกัน
อืม อืม
โอ้ยบ้านเด็ก
ล่าง
นี่ล่างสองตัวนี่
พันอยู่
เน้นบน
มันมา
หัวมันเนี่ย
มันสูงอีกก็ได้มันมาแต่มันที่ออกต่ำแต่ล่างบัดมันจะบอก
อันนี้ก็พอ
ค่ะ
ต่ำ
จังไหนพ่อ
มันที่บ่ลอยต่ำไปอีกซะบ่
เน้นตัวเดียวนี่บ่
เออเนี่ยตัวเดียวเท่านั้น
เน้นตัวเดียวสักก่อนท่านผู้ชม นะครับเนาะ
กับแนวทางเลขสามตัวรอก็เนาะพ่อพ่อ
ก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เก้าเจ็ดงวดหน้า
ค่ะ เอาดีๆนะพ่อเด้อ
ครับ เอา
งวดไหนพ่องวดไหน
เอาแม่น
งวดหน้าเป็นไง
เอางวดนี้เด้ งวดสิบหกนี่ไหม
งวดที่หกนี่แล้ว
หมดที่หก
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
โอ้ยคือจะฟันเข่งๆแท้ในมาตรใส่
ๆโอ้
เก้าเจ็ดดิ
เก้าเจ็ดเนี่ย
เก้าเจ็ดเลยเจ็ดเจ็ดสองนี่
ฝันวังเจ้าถามนี่เรา
ฮะ
ห่อนล่ะ
ฝันวังเจ้าถาม
เอาคือสิฝันง่ายเถอะพ่อ
คือจี
ขั้นห่อนเป็นเลย
บ่ได้นอนคือฝันแล้ว
ขั้นห่อนเต้นเลย
เก้าเจ็ดดิ
จะ stop ไว้แล้วบ่
คืออยู่พ่อ
มัน
คือ
ท่านผู้ชม
ค่ากาแฟเขาไปกินเบ็ดบ้านเนี่ยมาอยู่
ดีเออ
โอ้พ่อได้อีหลีติพ่อ
อันอันอันผู้ที่จ่ายเงินเขาบ่จ่ายง่าย
โอ้ยได้พันเดียว
อืม
ค่ะ
บ้านนี้มัน
สิบ่ได้ตามตัวบ่เนาะ
อ่า
สองสามมื้อนี่สิได้เด้อ
บาดนี้พ่อ
หยุดพันหนึ่ง
บ้านนี้บ่ได้บ่ได้ไว้
งวดนี้เก้าเจ็ดติพ่อ
มากก็มา
อ๋อ
คือ
พ่อ หาเก้าเจ็ดติดตามฮอดบ้านอยู่ไสคงจะนำไปหาเด้อพ่อเด้อ
นำเลยบ้านปะเก้าเนี่ยบ่เกิดนี่
อ่า
บ้านปะเก้าประมาณเจ็ดแปดโลนี่นะ
แต่ว่ามานี่คู่มือ เมียก็เอารถมันซาเล้งมาจอดนี่คู่มือ
อืม
หัว
พี่น้อง
นี่เฮียนพี่เฮียนแม่เฒ่าก็เฒ่าก็อยู่อยู่นี้
บ้านอยู่พุ่นแต่ว่าหาง
อืมค่ะ
เฮ็ด
ครับ
โลแก้วโอ้
หาเก้าเจ็ดจะนำฮอดบ้าน
โมซื้อมาว่าไง
เอาพ่ออ้วนฟันตัวใดครับผม
เอา
เน้นตัวใดครับ
เอาวันนี้ในศูนย์หกเลยดิ
ไม่เอารถจะบาทก็ได้
วิ่งศูนย์มาอีก
ศูนย์หกดีบ่พ่อ
อืม นี่คือศูนย์
เอาพี่น้องแคปหน้าจอ แคปหน้าจอนะครับเด้อของพ่ออ้วนปล่อยต่องวดแล้ว บนล่างวิ่ง หนึ่งกับหกเน้นที่เอ้ย วิ่งหนึ่งกับหกเน้นที่หก จับคู่ก็มีศูนย์หนึ่งหาหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หก หาหกเจ็ดหก เน้นศูนย์หกหางเดียวเม็ดเดียวแคนแคน พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดคัดกระพาน อันนี้คือแนวทาง รัฐบาลไทย งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหก ของพ่ออ้วนเอาคอยพี่น้องเฮาสุกๆมันๆเรื่อยๆแห้งสู้ผู้สุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรคนเดิมนะครับได้อคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม